มาเดี๋ยวพี่จะมาสอนทำกิจกรรมนะผมว่ากิจกรรมฮาโลวีนเนี่ยมันทำยังไงนะอันดับแรกก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงกลางครับผมเขาจะให้เราเอ่อหาผลไม้มาใส่นะครับผมจะมีให้เลือกว่าจะใส่แบบเป็นอันเดียวหรือว่าใส่เป็นเอ่อทั้งหมดนะครับผมพี่ลองใส่อันเดียวอ่ะใส่เข้าไปครับผมอ่าเห็นไหมใส่อะไรก็ได้นะครับผมผลไม้อะไรก็ได้นะพี่ใส่เข้าไปเปอร์เซ็นต์ตรงหม้อนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ใส่ให้มันเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วเราก็จะได้ของรางวัลอ่าโอเคเต็มแล้วครับผมรอบนี้น่าจะเต็มนะพี่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปึ้งอ่าเห็นไหมได้ candy มานะครับผมนี่ candy เราก็จะเอาพวก candy corn เนี่ยไปซื้อของนะครับผมแล้วก็จะมีตลาดอ่า market ตรงนี้นะครับผม Halloween market ไอ้เจ้าเหรียญที่เราได้มาไอ้ candy corn เนี่ยมาซื้อของในตลาดนี้นะครับผมอ่าโอเคมาแล้วครับผมเห็นไหมตลาดมาแล้วนี่อันนี้คือโซนตลาดนะครับผม <laughs> เอ้ยทำดีนะอีเวนต์นี้ใหญ่อยู่นะพี่ว่าอีเวนต์ฮอลโลวีนนะครับผมเอา candy corn เนี่ยไปซื้อของนะครับผมที่ตลาดนี่เห็นไหม candy corn นะครับผมก็สะสมไปเรื่อยๆหลังจากนั้นเราก็เอาผลไม้ที่เป็นธีมฮอลโลวีนเนี่ยเอามาให้ตัวฟักทองตรงนี้นะผม Jack O'Lantern นะนี่ ก็ให้ไปเลยครับผมคลิกอันที่สองนะครับผมเจ้า Jack O'Lantern เนี่ยจะเกิดมาทุกๆสองชั่วโมงนะครับผมสองชั่วโมงเกิดครั้งหนึ่งและจะอยู่ประมาณห้านาทีเท่านั้นนะครับผมย้ำว่าห้านาทีนะสองชั่วโมงมาครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่เราเอาผลไม้ให้ไปแล้วเราก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลนะครับผมและที่แน่ๆเลยก็คือเราจะได้แต้มเอ่อ candy corn ด้วยนะครับผมหลังจากที่เราให้ผลไม้เข้าไปเราก็ได้ candy corn มานะผมอ่านี่ไงแล้วก็แต้ม candy corn เนี่ยไปซื้อของใน market นั่นเองครับผมซึ่งตอนที่เราให้ผลไม้ไอ้เจ้า Jack O'Lantern เนี่ย มันจะมีโอกาสโดน jump scare ด้วยนะครับผม <laughs> โดน jump scare นะการที่เราโดน jump scare เนี่ยเราจะไม่ได้แต้ม candy corn นะครับผมแล้วก็จะไม่ได้ของรางวัลด้วยนะเอาง่ายๆก็คือเสียผลไม้ฟรีนั่นเองครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ดูตอนที่โดน jump scare นะมันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกแค่มันแบบเป็นกิมมิคเล็กๆให้เราดูแบบ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> มันจะเป็นรูปฟักทองอ่ะเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีโอกาสเจอกับไอ้ noob ตัวสีดำด้วยนะพี่เคยเจอนะครับผมไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะครับผมตอนนั้นมันจะเป็น noob สีดำมา jump scare นะผมมันจะน่ากลัวกว่าไอ้เจ้าฟักทองเมื่อกี้อีกนะอ่าถ้าใครเจอเนี่ยก็คอมเมนต์มานะครับผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะผมแล้วก็เอามาให้เจ้า Jack O'Lantern นะนี่แล้วก็ได้แต้มมานะครับผมก็แต้มเนี่ยไปซื้อของใน market ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้แต่ว่าตัวนี้ก็สองชั่วโมงเกิดครั้งหนึ่งนะครับผมเห็นไหมพี่ได้ pumpkin crate มาเป็นกล่องสุ่มนะครับผมใส่พืชประเภทอื่นจะไม่ได้นะมันต้องใส่พืชประเภทเอ่อฮอลโลวีนเท่านั้นนะผมพืชประเภทฮอลโลวีนก็คือพืชที่อยู่ใน seed shop ใน Halloween market นะครับผมก็ทั้งหมดเลย